ได้ขับ E-Class ในราคา หนึ่ง ล้านนิดๆเท่านั้นเองนะคะ กับ E สามห้าศูนย์ E Avantgarde สุดสวยเลยค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ได้สเปคเทพอย่างสีขาวเบาะน้ำตาลอีกด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยค่ะ เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะ มีระบบ อี คิว Power ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน Plug-in Hybrid นะคะ บอกเลยนะคะว่าขับสนุกแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ คันนี้สามารถวิ่งโดยไม่ใช้น้ำมันนะคะ สามารถใช้ไฟฟ้าได้ สามสิบสาม กิโลเมตรค่ะ เครื่องยนต์เบนซินของคันนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน ซีซี ได้พละกำลังแรงม้า สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และก็ได้กำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบแปด แรงม้า สำหรับบอดี้ด้านข้างตัวรถนะคะ E-Class จะเป็นซีดานขนาด Middle Size หรือว่าขนาดกลางนั่นเองค่ะ ด้านหลังนี้ที่นั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ E-Class เขาเป็นรอง S-Class แค่รุ่นเดียวเท่านั้น ภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบาย ส่วนตัวเลยนะคะ ชอบรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไฟท้ายที่สังเกตด้านในนะคะ จะมีตัว diamond อยู่ค่ะทำให้ดูหรูหรา luxury มากๆเลยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แล้วก็เป็นโคมสีแดงขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ด้านล่างก็มี diffuser ติดตกแต่งมาให้เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ รวมถึงพื้นที่เก็บของค่ะ บอกเลยนะคะว่า E-Class ทำพื้นที่เก็บของได้กว้างมากๆเลยค่ะ แถมคุณลูกค้ายังสามารถพับตัวเบาะเพิ่มพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ และยังไม่หมดเท่านี้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็มีมาให้แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุ้มกว่าคันนี้ไม่มีอีกแล้วในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ย้ำเลยนะคะว่าคุณลูกค้าจะได้ขับ E-Class สีขาวเบาะน้ำตาลสุดสวยเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยค่ะ ภายในค่ะสวยแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของเบาะภายในสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ และแถมด้วยสภาพยังสวยเนียบมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าลองสังเกตตัวเบาะได้เลยค่ะ ตัวปีกเบาะด้านบนแล้วก็ด้านล่างไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มสุดๆเลยทีเดียวค่ะ ขอเริ่มตั้งแต่ตัวแดชบอร์ดเลยนะคะ รุ่นนี้ได้จอ wide screen ด้วยค่ะ เชื่อมต่อผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้ทั้งหมดเลยนะคะ รับสายวางสายหรือว่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของตัว Mercedes Me Mercedes App Mercedes Link Apple CarPlay Android Auto รวมถึงเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานได้ด้วยค่ะ ครบจบเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงไฟ Ambient Light ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถตั้งค่าตั้งค่าระบบต่างๆได้ด้วยนะคะ ไปที่โหมดรถยนต์ก็สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ ปรับโหมดเครื่องปรับอากาศ ปรับ Dynamic Select ได้ด้วยนะคะ เป็นโหมดการขับขี่ ปรับที่หน้าจอก็ได้หรือว่าปรับที่คอนโซลตรงนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนคอนโซลตรงกลางนี้นะคะ จะเป็นสีดำ Black Piano ค่ะ มีพื้นที่เก็บของเก็บแก้วน้ำเก็บสมาร์ทโฟนได้นะคะ เป็นระเบียบดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ด้วยนะคะ ก็ตัวรถคันนี้นะคะ ขอบอกอีกหนึ่งครั้งเลยค่ะว่าใหม่มากๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ สะดวกสบายกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom นั่นเองค่ะ ออปชันด้านหลังที่มีเพิ่มเติมมาให้นะคะ ก็คือช่องแอร์นั่นเองค่ะ ปรับระดับแรงลมได้นะคะ รวมถึงม่านข้างค่ะ แล้วก็ยังมีตัวม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะคะ สรุปเลยนะคะสำหรับ E สาม ห้า ศูนย์ E Avantgarde คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆ กับราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และคันนี้นะคะยังออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์อีกด้วยนะคะ ราคาดีแบบนี้รอช้าไม่ได้ต้องรีบมาจองด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ